สิบบาทแอปเปิ้ล
ว้าวพริก
เงาะสองกิโลห้าสิบบาทนี่เงาะโรงเรียนหวานล่อนนี่ก็มีกินเงาะครับ
กำลังออกดอก
สองโลห้าสิบ
นี่จ้าพี่น้องป่องป่าย สวัสดีนะคะ วันนี้ พามาดูพริกนะคะ ที่ต่ายปลูกเอาไว้นะคะ ก็ นี่ค่ะ พริกเครือนะคะอันนี้นะ จริงถ้า อยากให้แตกเยอะกว่านี้ต้องเด็ดยอดนะคะ ต้องเด็ดยอดเขานะ พริกจะได้แตกเยอะๆนะคะ เด็ดยอดทิ้งไปแบบนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ งามมากเลยพี่น้อง จากต้นเล็กๆที่ต่ายปลูกนะคะ ดูสิ โตขนาดนี้แล้วนะคะ ผักสวนครัวนะคะ <laughs> โหระพานะคะ ที่หว่านเอาไว้นะคะ ขึ้นเต็มเลย นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ดูสิ ปลูกต้นเล็กนิดเดียวเอง เราปลูกต้นเล็กๆเองดูสิ งามขนาดนี้แล้ว ใบแมงลักนะคะ งามงามพี่น้อง ใบไม่ค่อยสวย เด็ดออก โอเคนะคะ พี่น้องป่องปายเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ว้าว ใกล้จะได้มีลูกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า